สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสวนเกษนรินทร์บอนสีนะคะ แม่ๆ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด นะคะ แม่ๆ อี พี ที่ สิบเจ็ด นะ รอบนี้หนูทำคลิปติดๆกันเลยนะคะ มี อี พี ที่ สิบหก ไลฟ์ไปเมื่อวานนี้เนาะ วันนี้มี อี พี ที่ สิบเจ็ด ด้วยนะคะ เพื่อให้แม่ได้เลือกชมกันแบบจุใจไปเลยนะคะ แม่ๆ หนูทำคลิปติดๆกันเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะคะ โทรกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สาม นะคะ แอดไลน์ก็เบอร์นี้เลย ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สาม นะคะ มีทั้งแบบโอนเงินและปลายทางนะคะ แบบเก็บเงินปลายทางเหมาเหมาเจ็ดสิบบาท ซื้อกี่ต้นก็ได้ไม่บวกเพิ่ม แบบโอนเงินเหมาเหมาห้าสิบบาท ซื้อกี่ต้นก็ได้ไม่บวกเพิ่มนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาดูคลิปหนูแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ เราจะได้แบบว่ามีไม้อะไรดีๆสวยๆมาแบ่งกัน อ่า จะได้แจ้งเตือนแม่ๆเข้ามาดูนะคะ ไปเลยค่ะ ไปต้นแรกกันเลยนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าอสงไขยแม่ๆ หืม สวยมาก หน้าชมพูแจ่มๆ หน้าชมพูแจ่มๆเลยค่ะแม่ ให้ต้นละเจ็ดสิบบาท แม่ดูนะคะ ต้นใหญ่แบบนี้เขาขายกันร้อยหนึ่งแล้วนะคะ หนูให้เจ็ดสิบบาทนะคะ ให้เจ็ดสิบบาทนะคะ นี่เลย ต้นละเจ็ดสิบบาท ใครซื้อต่อ ใครซื้อตอนนี้ก็ได้หน้าชมพูเหมือนกันหมดเลยแม่ กำลังโตสีกำลังมาเลยค่ะแม่ ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ อสงไขยค่ะ ทักกันเข้ามาได้เลย มาดูทางด้านนี้บ้างกระบี่นายร้อยค่ะแม่แม่ต้นละหกสิบบาท บอกเลยว่าป้ายสวยด่างสวยนะคะ หกสิบบาทไม้กระถางสี่นิ้วนะคะแม่ หกสิบบาทแม่ดูความสวยก่อน นี่เลย ต้นละหกสิบนะคะ อันนี้ต้นละหกสิบคือกระบี่นายร้อยนะคะ ไปดูก่อนมีอะไรบ้าง ชมพูทวีปแม่ ชมพูทวีปหกสิบบาท ให้ดูต้นก่อน ชมพูทวีปหกสิบบาท ป้ายสวยๆนะคะแม่นี่ หกสิบบาท ใครชอบ ใครชอบนะคะ โทรกันเข้ามาได้เลย หกสิบบาท หกสิบบาททุกต้นเลยค่ะ ชมพูทวีปนี่นี่นี่ นี่นะคะ ชมพูทวีปหกสิบบาทนะคะ ต่อไป ต้นนี้สวยมากค่ะแม่ เป็นไม้ที่สวยมากเลย ต้นนี้ชื่อว่าเพชรสุวรรณโชติเจ็ดสิบบาทนะคะ เพชรสุวรรณโชติเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่เลย มีหลายต้นนะคะ เพชรสุวรรณโชติหนูบอกเลยแม่ โอ้โห ด่างสวยมาก เพชรสุวรรณโชติใครยังไม่มีเก็บได้เก็บนะแม่นะ เจ็ดสิบบาทนี่เลย จะให้ดู ด่างสวยทุกต้นค่ะแม่ หนูบอกเลย เพชรสุวรรณโชติเจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อไป เดี๋ยววันนี้นะคะ หนูมีโปรส่งท้ายปี นี่คือมณีล้อมเพชรค่ะแม่ นี่คือมณีล้อมเพชร หน้าสวย ดูก่อนนะคะ ป้ายสวยเลย ปกติต้นแบบนี้หนูขายอยู่ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาท โปรส่งท้ายปีหนูให้แม่ๆราคากระถางละหนึ่งร้อยบาท ใครซื้อได้ซื้อ ใครเก็บได้เก็บนะแม่ หน้าสวยแบบนี้นะคะ ร้อยห้าร้อย ร้อยห้า สองร้อยแน่นอน หนูให้ร้อยเดียวถือว่าเป็นโปรส่งท้ายปีนะคะ มีหลายต้นคือบอกเลยว่าสวยๆ ทุกคนที่ซื้อจะต้องได้ติดด่างทุกต้นนะคะ แม่สวยค่ะ ร้อยเดียวเท่านั้นค่ะแม่ มณีล้อมเพชร ต้นนี้ต้องจัดแล้วนะคะแม่แม่ ต้องจัดแล้วนะ ต้นนี้ ต้นนี้ชื่อว่ามิตรไมตรีกระถางละสี่สิบบาทเบาๆเลย หน้าแจ่มนะคะ นี่เลยสี่สิบบาทนะคะ มีแบ่งหลายต้นนะ มิตรไมตรี แล้วก็อันนี้ก็เป็นไม้กาบ ชื่อว่า พญานาคราชห้าสิบบาทค่ะแม่แม่พญานาคราช นี่กำลังกัดหน้ามาแล้วนะ หน้าไม้กัดมาแล้วนะคะ พญานาคราชห้าสิบบาท พญานาคราชก็มีแบ่งประมาณ ก็หลายต้นอยู่ เจ็ดแปดต้นนะคะ แล้วก็ต่อไปต่อไป อันนี้ชื่อว่าคุณหญิง คุณหญิงหกสิบบาทนะคะ แม่แม่คุณหญิงกระถางละหกสิบบาทนะคะ หกสิบบาทนะคะ ต่อไปต่อไปต้นนี้ต้นนี้ชื่อว่าดารานพรัตน์แผงแปดสิบบาท ดารานพรัตน์แผงแปดสิบบาทค่ะแม่ นี่ค่ะ ดาราแผงแปดสิบนะคะ หลวงพ่อพูนหนูบอกเลยหน้าแจ่มสวยค่ะแม่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นดูสีค่ะ หนึ่งร้อยบาท กระถางละร้อยนะคะ หลวงพ่อพูนเป็นไม้ขายดี นะคะ ปกติหนูปล่อยอยู่ที่ร้อยห้าสิบนะคะแม่ นี่เลย สีแจ่ม สีแจ่มอันนี้สวยแต่เด็กบอกเลยเชื้อดี ปกติจะออกมาเป็นหน้าอย่างนี้ อันนั้นคือจะเขียวๆนานกับสี อันนี้คือเลือกหน้าสวยๆให้เลยนะแม่แม่หลวงพ่อพูนใครเก็บได้ต้องเก็บนะคะ ร้อยเดียวค่ะ ไม้แจ่มๆทั้งนั้นเลย ต่อไปนาลีบูรพาค่ะแม่แม่สวยมากและแจ่มมาก นาลีบูรพาสวยมากและแจ่มมากกระถางละ หกสิบบาทนะคะ นี่เลย โอ้โห อย่างสวยบอกเลยค่ะแม่ อย่างสวยสีแจ่ม ป้ายสวยทุกต้นค่ะแม่ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ นาลีบูรพานะคะ นี่ค่ะ หกสิบบาทนะคะ กระถางละหกสิบบาทนะคะ นาลีบูรพา ป้ายสวยหน้าแจ่มนะคะแม่ มีเมืองเกาะเกร็ดเจนสอง สองร้อยบาทนะคะ เมืองเกาะเกร็ด หน้าเจนสองนะคะ แม่แม่สองร้อยบาทเป็นหน้าที่สวยเลย สวยมากเลยค่ะ สองร้อยบาทนะคะ แล้วก็แล้วก็พญาดำรงราชานุภาพต้นนี้แผงผ่าไม่ป้าย แต่บอกเลยใบแดงสวยใบมันเจ็ดสิบบาทนะคะแม่ เจ็ดสิบบาทสวยมากค่ะ แล้วก็มี อะไรอีกเอ่ยตู้เนี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปต่อทางด้านนี้กันดีกว่า ทางด้านนี้มีอะไรบ้าง มังกรทอง แปดสิบบาทแม่ตอนแรกขายร้อยกว่า หนูให้แปดสิบบาท ใคร เก็บได้เก็บเป็นไม้ที่สวยหนูบอกเลยนะ มังกรทอง นี่เลย แปดสิบบาท แปดสิบบาท ไลฟ์แล้วตรงนั้นอะ
ชมพูทวีปนะ
ใช่ใช่ แล้วก็มีนี่เลย หกสิบบาท เศรษฐีพันล้าน หกสิบบาท นี่ มีหลายต้นเมื่อวานนี้หนูก็ หนูก็ไลฟ์ไปสวนหนึ่ง เพราะว่าหนูเองอ่ะ หนูมีสองสวน ที่อำเภอหนองบัว แต่วันนี้ไลฟ์ที่อำเภอท่าตะโก สวนหนูเองบ้านแม่กับบ้านแฟนเนาะ ทำไว้สองที่ แล้วก็แล้วก็ คุณหญิงอ่ะ คุณหญิงให้ดูไปแล้วเนาะ นี่ตรงนี้ก็สวยค่ะแม่ หกสิบบาทแม่ดูนะ สีกำลังมาแล้ว ใครยังไม่มีคุณหญิงเก็บเลย หกสิบบาท ราคาหลักสิบเบาๆ ไม้ราคาหลักสิบเบาๆ น่าเก็บ น่าเก็บนะคะ ต่อไป ต่อไป ไปต่อ ไปต่อ ทางด้านนี้กันบ้างค่ะ โอ้โห แจ่มมาก สีแสบตามากค่ะ ต้นนี้นะคะ ชื่อว่าสร้อยสังวาลค่ะแม่แม่หกสิบบาท นี่เลย โอ้โห แจ่ม เขาใบใหญ่นะแม่นะ เลี้ยงไปเรื่อยๆ ใบเขาจะใหญ่ แล้วก็ยิ่งโดนแดดอะแม่หนูจะบอกเลย ใบใหญ่สีแจ่มใบมัน หกสิบบาทนะคะ สร้อยสังวาลนะคะแม่แม่ นี่เลย คุณหญิงก็มีหลายต้นนะคะแม่แม่คุณหญิงก็มีหลายต้นหกสิบบาทนี่ ใครทักมาเดี๋ยวเลือกใหญ่ๆให้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งต้นคือหงส์ดารุณเป็นไม้ที่ขายดีที่แบบมีเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะแม่ต้องเก็บใครยังไม่มีต้องจัดนะคะหงส์ดารุณ อันนี้หน้ากระสีมาแล้วนะคะ ต้นละแปดสิบบาทค่ะนี่ หงส์ดารุณแปดสิบบาทนะคะแม่แม่ไม้เก่า ไม้เก่าค่อนข้างที่กำลังตามหากันนะคะ ใครมีก็ไม่พอค่ะแม่ต้องเก็บ นี่เลย คือเขากัดสีมาแล้วแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็มีของขวัญของขวัญยังอยู่นะแม่นะร้อยยี่สิบเป็นไม้ฟอร์มคอมแพคนะคะสวยเลยเป็นไม้ฟอร์มแบบว่าไม่สูงโย่งเตี้ยๆแต่ใบเป็นพุ่มใบดกมากค่ะ ต้องเก็บแล้วของขวัญนะคะร้อยยี่สิบบาทนะคะ ชายชน ต้นละเจ็ดสิบบาทโห จริงๆต้องขายร้อยหนึ่ง เอาไปใส่กระถางขายเปลี่ยนกระถางขายร้อยได้แล้วนั่นแม่แต่ใหญ่แล้วนะโตแล้วนะแม่เจ็ดสิบบาทแม่ดูค่ะสวยมาก ใครมันใครซื้อก่อนเดี๋ยวเลือกสวยๆให้เลยแม่ชายชนเจ็ดสิบบาทนะคะ มังช่อฟ้าก็มีนะแม่เดี๋ยวหนูให้ดูนี่ ต้นละเก้าสิบบาท เดี๋ยวหนูให้ดูต้นโตวันนี้เอาต้นโตติดมาไว้นี่ต้นหนึ่งนี่แม่มังช่อฟ้า เนี่ย พอเวลาโตแก่เต็มที่ ใบจะห่อเหมือนช่อฟ้าค่ะแม่ดูนะคะนี่เลยสะโพกจะห่ออย่างนี้สวยมาก สีแจ่มเป็นไม้โตเร็วกัดสีกัดสีง่ายแม่ดูนะคะ เนี่ยต้นขนาดนี้ กัดสีแล้วอ่ะ เก้าสิบบาทปกติร้อยกว่านะแม่นะ นี่ก็ใช่หมดเลยเนี่ยค่ะเก้าสิบบาท มังช่อฟ้า นี่เก้าสิบบาทนี่ค่ะแม่ นี่ มังช่อฟ้านะสวยๆเลยค่ะแม่ แล้วก็ ไลฟ์ไปค่อนข้างที่จะหอบเนาะแม่เนาะต้องขออภัยด้วยหนูก็มีน้องแปดเดือนแล้ว เดือนหน้าหนูก็จะคลอดแล้วนะ เดินไปเดินมาหอบแล้วหนูอะ นี่เลย อันนี้ชื่อว่าองค์หญิงท้อฝันอุ้ย รอบนี้เปิด ได้ได้แดดดีนะลูกค้าดู แม่ดูนะเปิดด่างอย่างสวยหกสิบบาท จัดไปเลยแม่หกสิบบาทแม่ดูนะคะ หกสิบบาทนี่แม่ดู เขาเปิดแล้วนะเขาเปิดด่างแล้วนะนะแม่ ป้ายมาแล้วนะหกสิบบาท ป้ายมาแล้วนี่ นี่นะ ต้นละหกสิบบาทแม่องค์หญิงท้อฝัน องค์หญิงท้อฝันนะคะ ต่อไปต้นนี้พันดาวยังเหลือหนึ่งต้นห้าสิบบาทต้นใหญ่ๆกัดสีมาแล้วนะพันดาวห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็แล้วก็ ไปทางไหนกันดี มาทางด้านนี้กันบ้างค่ะแม่ <coughs> นี่ชื่อว่ามณีมรกต หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะแม่ โอ้โห กัดสีมาสวยมาก ป้ายสวย ต้นใหญ่ เอาไปเปลี่ยนกระถางใหญ่นะคะ ร้อยยี่ ปกติขายร้อยห้านะคะ เอาไปร้อยยี่สิบบาท มณีมรกต ดูสีค่ะ โอ้ยแม่เปิดใบใหม่มานี่ป้ายอย่างเยอะ กัดสีสวยมาก ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบนะคะ แม่มีประมาณ สี่ห้าต้น สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลย อันนี้ก็ชินนะบัญชร ไซส์กระถางสี่หนึ่งร้อยบาท ดูแม่ดูร้อยหนึ่งต้นโตนะ กัดสีมาแล้วนะคะ <coughs> ร้อยเดียวนะคะ นี่เจ้าพญาดำรงราชานุภาพที่ว่าแผงเจ็ดสิบบาทค่ะแม่ แดงใบมันทั้งใบ สวยค่ะแม่ ยิ่งโดนแดดใบยิ่งแบบ มันเด่นเลยนะคะ ต่อไป ต้นนี้ ขุมทอง โอ้โห ใหญ่แล้ว โตแล้วแม่สีมาสวย เจ็ดสิบบาทนะคะ ขุมทอง เจ็ดสิบบาทนะคะ มีสองต้นนะคะ ต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะคะ เจ็ดสิบบาท ขุมทองนะคะแม่ นี่ค่ะ เจ็ดสิบบาทนะคะ ใครชอบก็ทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวดูด้านนี้ก่อนมีอะไรบ้างหนอ มีอะไรสวยๆแบ่งแม่ๆบ้าง แม่ยังมีต้นนี้อยู่นะ มณีจันทร์ เอ้ย ไม่ใช่มณีจันทร์ รัตนจันทร์ นี่ค่ะด่าง ร้อยสามสิบนะคะแม่ รัตนจันทร์ ไม้ ไม้สวยนะคะแม่ รัตนจันทร์ ร้อยสามสิบบาท ด่างทุกต้นนะคะแม่ ด่างทุกต้นนะคะ ร้อยสามสิบบาทนะคะ รัตนจันทร์ อันนี้ชื่อว่าบัวกันหา หนึ่งร้อยบาท บัวกันหากระถางละร้อย ถือว่าราคาเบามากนะ บัวกันหาเมื่อก่อนแรง นี่ บัวกันหานะคะ มีสองต้นเนี้ยที่สวย อันนี้ก็จะเป็นอสงไขยเนาะ แต่ถ้าใครซื้อเดี๋ยวหนูเลือกหน้าชมพูแจ่มๆให้นะคะ ต่อไป แอดมิน พี่วินตู้นี้ก็แบ่งใช่ไหม แบ่งใช่ไหมเนี่ย เปิด ดารานพรัตน์ โอ้โห สวยมากแม่ สองร้อยบาท เมื่อก่อนหนูขาย สามร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ เอาไปเลยกระถางละสองร้อยบาท แม่ดูอย่างสวย อย่างสวย อย่างสวยนี่ กระถางละสองร้อยบาทนะแม่นะ สวยมาก นี่ค่ะ กระถางละสองร้อย ใบตั้งห้าใบแล้วนะคะ กระถางละสองร้อยนะคะ ต่อไป อันนี้อะไรซับพูนผล ซับพูนผลจริงๆหนูผ่าจากแม่สวยเลยอ่ะมีเชื้อด่าง หกสิบบาทค่ะแม่หกสิบบาทพอ มีเชื้อด่างนะหกสิบบาทพอค่ะ ขายตามหน้าไม้นะคะแม่หกสิบบาทพอ นี่หกสิบบาทพอซับพูนผลนะคะ หกสิบ หกสิบบาทนี่ค่ะแม่ นี่ ไม้หน้าเข้มป้าย หกสิบบาทมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่สี่ต้นนะคะแม่หกสิบบาทมีสี่ต้น ต้นละหกสิบบาทนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย พี่วินอันนี้ต้นอะไรอ่ะ อ๋อ ได้แบ่งไหมเนี่ย หนูก็เตรียมจะขายแล้ว พ่อบ้านเป็นคนทำพ่อบ้านเป็นคนผ่าคนปลูกหนูเป็นคนไลฟ์นะแม่ ขายอะไรอีกอ่ะ มีต้นนี้ด้วยนะแม่หลงลับแล หลงลับแล หลงลับแลแม่เมื่อก่อนหนูขายอยู่ เนี่ยก่อนจะผ่าเนี่ยหนูขายอยู่ต้นละสามร้อยเก้าสิบค่าส่งห้าสิบ วันนี้นะคะ หนูให้หนึ่งร้อยหกสิบบาทนี่คือเบามากเลย และเป็นไม้ที่สวยมาก หลงลับแลนะคะ หลงลับแลไม้ยังมีจำนวนน้อยนะคะแม่ใครรับเอาไปเลยร้อยหกสิบบาทร้อยหกสิบบาทพอ ร้อยหกสิบนะคะ แม่ดู นี่หนูให้ดูมังช่อฟ้าสวยนะคะแม่เก้าสิบบาทสวยๆเลยนู่นค่ะ นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะนี่นี่นี่ ต้นละเก้าสิบนะมังช่อฟ้านะคะ ต่อไป อุ้ยมีมณีแผงอันนี้ก็มีมณีแผงอยู่ต้นหนึ่งนะคะแม่ กระถางนี้ให้สองร้อยบาทนะคะแม่กระถางนี้ให้สองร้อยบาทมณีแผงอันนี้อาจจะมีช้ำน้ำนะคะแม่ ใบมีช้ำน้ำนะใบมีตำหนินะคะสองร้อยบาทสองร้อยบาทนะคะ ด่างสวยดีไหมอะ เปิดย่าง เปิดตู้ย่าง ไหนลองไปดูโชคล่ำซ้ำเดี๋ยวพาแม่แม่ไปดูโชคล่ำซ้ำหลังบ้าน
พวกแล้วก็ดาราดา
อ๋อ ดาราป้ายเขียวเหรอ มาไปไปไป
มี
เปิดตู้ให้หน่อย
มีขายได้
ก็ให้คลิปนี้นะคะ แม่แม่ให้แม่แม่แบบชมกันยาวๆเลย อี พี ที่สิบหกแล้วก็สิบเจ็ด อันนี้โชคร่ำซ้ำค่ะแม่ แต่เขาก็ติดป้ายนะ นี่เดี๋ยวหนูจะให้ดู
หล่น
ต้นใหญ่
เนาะหลวงพ่อคูณแขน
อืม เนี่ย
นะสวย
อันนี้ห้าสิบบาทนะแม่ ต้นละห้าสิบ มาตรงนี้สีหมดเลยแสงไม่มี ห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบบาท โชคล่ำซ้ำห้าสิบบาท แต่หนูจะคัดแบบว่าติดด่างให้นะแม่นะ นี่ดูค่ะ นี่
เนาะ
ดูเปิดเหลืองมาแล้วนะคะนี่เลยห้าสิบบาท
เทพอัศรา
นะคะ โชคร่ำซ้ำ ต่อไป เทพอัศรา หกสิบบาทพอ หกสิบบาทพอแม่ต้นนี้สวย มีต้นเดียว สวยมาก หกสิบบาทพอแม่ หกสิบบาทนะคะ ดาราเขียวขายต้นไหนคุณ
ขายเลย
แม่แม่มีดารานพรัตน์ป้ายเขียวด้วยนะ ในตลาดก็ยังยังราคาสูงอยู่นะ ดาราป้ายเขียว นี่เลย ดารานพรัตน์ป้ายเขียว กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทพอค่ะแม่ สองร้อยห้าสิบบาท จริงๆละกระถางแบบนี้หนูต้องขายสามห้าแล้วนะแม่ นี่ ให้สองร้อยห้าสิบป้ายเขียว ให้ดูค่ะแม่ ดารานพรัตน์ป้ายเขียว เขาป้ายเขียวนะ แม่พันธุ์ก็คือป้ายเขียวนะ นี่ เขาเรียกดาราป้ายเขียวที่เขาเล่นเล่นกันนะ นี่นะคะ ดาราป้ายเขียวสองร้อยห้าสิบนะแม่นะ ทักมาได้เลย ถ้าถูกใจนะคะ มีอะไรอีกคุณ มีอะไรอีก
อืม
มีอะไรอีก นางไหมเผื่อใครอยากได้ อยากยังชอบอยู่ ห้าสิบบาท ตอนแรกขายหกสิบใช่ไหม ขายห้าสิบพอนะ
อืม ในห้าสิบต้นจริงๆอันนี้สุพรรณหงส์
ต้นใหญ่แม่ดู เฮ้ยอันนี้ <laughs> นางไหม แทบจะ แทบจะเขียวหมด เอ้ย แทบจะแดงหมดเลย นี่แม่ นี่ นางไหม มีนะ ต้นละห้าสิบบาท นางไหมมีนะ แล้วก็อันนี้ อันนี้อะไรแล้วนะพี่ นึกชื่อไม่ออกห่อค้ำหลวงแม่
หอคำหลวง
เป็นไม้เลนะ เป็นไม้เลเลย แม่หอคำหลวงแผง ถ้าต้นไม่แผงตอนนี้ขายอยู่ต้นละพัน ต้นแผงแบบนี้เขาขายกันอยู่สี่ร้อยห้าร้อย หนูให้แม่สองร้อยบาท หนูให้แม่แม่เลยสองร้อยบาท หนูบอกเลย เก็บเลยนะคะแม่ เก็บได้เก็บ มีสิทธิ์เอาไปลุ้นต่อด้วยนะคะแม่ หอคำหลวงแผงสองร้อยบาท นี่เลย หอคำหลวงเข้าเช็คราคาได้เลยนะคะแม่ ถ้าต้นที่ไม่แผง เนี่ยค่ะ นี่ ถ้าต้นแบบเนี้ย หนูขายอยู่ที่พันห้านะแม่นะ ต้นแบบนี้ขายอยู่ที่พันห้า อันนี้คือไม่แผงป้ายนะคะ แต่เนี้ยต้นแผง ต้นละสองร้อยบาท ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ
สุพรรณหงส์ไม่ดูสีนะ สีเริ่มออกแล้ว
ปิดเลย สุพรรณหงส์ตรงนู้น หมดแล้วมั้งพี่วิน ขายหมดแล้วมั้ง ต้นที่แบ่งอะ มีอะไรอีก ครบหมดแล้วพี่ จะต้องลงไลฟ์แล้ว แบ่งครบหมดแล้ว จะต้องลงไลฟ์แล้วเนี่ย แบ่งแม่แม่ครบหมดแล้ว มีอะไรนำเหนือแม่อีกไหม หนูไลฟ์ไปหมดแล้ว <laughs> อะไรนะ น้ำท่วม แม่แม่ อ่า สอง วันนี้เนาะ อี พี ที่สิบเจ็ด เมื่อวาน อี พี ที่สิบหก อ่า ชอบต้นไหน ใครๆที่สั่ง อี พี ที่สิบหก ไว้แล้ว แม่แม่มาเพิ่ม อี พี ที่สิบเจ็ด ได้นะ จะได้เสียค่าส่งรอบเดียว จะได้เสียค่าส่งรอบเดียวโอน จะได้ อ่า จ่ายทีเดียวรอบเดียวไม่ต้องเสียค่าส่งหลายรอบ หนูมีส่งวันจันทร์และวันพุธ วันอังคารหนูไปหาหมอนะ หนูมีส่งวันจันทร์และวันพุธนะคะ ชอบต้นไหนทักเข้ามาได้เลยแม่แม่ ชอบต้นไหนทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่องทางการติดต่อ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สาม โทรกันเข้ามาได้เลย โทรกันเข้ามาได้ตลอดนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์นี้เลยนะคะ แม่แม่ แอดไลน์เข้ามาได้เลย วันนี้เนาะหนูต้องขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แม่แม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย วันนี้หนาวมากเลยนะคะ แม่แม่นะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ แม่แม่สวัสดีค่ะ